สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีสาระและเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการปลูกมะฮอกกานี ไม้ที่มีค่าราคาแพง ทนแล้ง และโตเร็วทั่วไทยครับท่านผู้ชมสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ในประเทศของเราเลยทีเดียว เป็นต้นไม้ที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมเพราะว่ามะฮอกกานี นอกจากที่จะ กล่าวมาข้างต้นนะครับว่าปลูกง่ายนะครับราคาแพงนะครับเป็นต้นไม้ที่ยัง เป็นที่ต้องการของตลาด กันอยู่ อย่างมากนะครับเพราะว่าคนไทยเราเองได้ยังใช้ ไม้ในกลุ่มวงแคบๆนะครับ ในกลุ่มของ ผู้มีสตางค์เท่านั้นนะครับแต่ว่า ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่า อย่าง ไม้สักนะครับไม้สักทองซึ่งเป็นไม้ที่มีราคาแพงมาตั้ง อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับยังไม่พอที่จะ ใช้ บริโภคในบ้านเรานะครับ แล้วก็ยังไม่พอที่จะ ส่งออกนะครับยังต้อง ดึงมาจากต่างประเทศด้วยนะครับที่จะเอาไปส่งออกในณปัจจุบันนี้นะครับไม้ของไทยไม่ได้ส่งออกไปยังต่างประเทศเหมือน ครั้งในรัชกาลที่5แล้วนะครับ แต่นะครับ มะฮอกกานีก็เช่นกันครับท่านผู้ชมยังเป็นไม้ที่ ต้องการของตลาดและก็ยังที่จะ ไปได้ใน ตลาดในอนาคตข้างหน้านะครับ เป็นไม้ที่น่าสนใจยังไงครับท่านผู้ชมที่นายรักต้นไม้กล่าวมาก็คือ มันทนแล้งครับปลูกง่ายโตเร็วมากๆครับนายรักต้นไม้ปลูกอยู่บนคันนาครับ อยู่บนคันนา อันนี้ไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่บนคันนานะครับแต่ ปลูกอยู่บนคันนายังไม่ถึงปีนะครับเป็นไม้ระยะ ปานกลางเนี่ยครับ เขาจัดอยู่ในกลุ่มไม้ระยะปานกลาง แต่นายรักต้นไม้ปลูกกับ3ชนิดด้วยกันครับท่านผู้ชมไม้โตเร็วอย่างเช่นไม้ขุดล้อมที่เป็น silver oak แล้วก็เป็น ไม้ โตปานกลางนะครับอย่าง มะฮอกกานีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับยางนาเล็บพยุง ไม้โตช้า แต่ปรากฏว่ามะฮอกกานีครับท่านผู้ชม เขาโตได้ เร็วพอๆกันกับไม้โตเร็ว อย่างเช่น silver oak เลยทีเดียว โตลองมาเลยครับมีให้เปรียบเทียบนะครับอันนี้จากประสบการณ์ของนายรักต้นไม้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เลย ได้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า ต้นไม้ผ่านมาปีหนึ่งครับหน้าแล้งก็ผ่านไปแล้วครับท่านผู้ชมนี้เป็นฝนที่2แล้วนะครับที่จะเข้ามาที่นายรักต้นไม้ปลูก อยู่ที่ ป่าไม้บนคันนาเดี๋ยวจะไปอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับต้นมะฮอกกานีบนคันนา แล้วก็ เป็นต้นไม้ที่มีศัตรูน้อยมากๆครับท่านผู้ชม มี ท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาว่า มันมีแมลงมีศัตรูเยอะไหมนะครับสำหรับมะฮอกกานี เป็น ต้นไม้ที่มีศัตรูน้อยครับท่านผู้ชมกิ่งก้านของเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับสำหรับ ต้นไม้ชนิดนี้แล้วก็มีเนื้อไม้ที่สวยงามนะครับท่านผู้ชมเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google ได้เลยนะครับว่าเนื้อไม้มะฮอกกานีแล้วเขา ขายกันอยู่ยังไงนะครับนอกจากจะเอาไปใช้งานในการก่อสร้างในการสร้างบ้านเรือนได้แล้ว ยังมาขุดล้อม ขาย ได้อีกด้วยนะครับเป็นไม้ ที่ไปอยู่ใน หมู่บ้านจัดสรรหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับท่านผู้ชมหรือปลูกกันเป็นแนวรั้วใน ธุรกิจใหญ่ๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ไม่ได้ ปลูกได้แค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้นนะครับปลูกได้ทุกพื้นที่ในของประเทศไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ ฝากให้ท่านผู้ชมได้รับพิจารณาด้วยนะครับว่าเป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นไม้ที่น่าสนใจที่จะปลูก ในที่ดินของท่านเนาะ ครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วย ครับผมวันนี้สวัสดีครับ